สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หนีเข้าครัววันนี้จะพาเพื่อนๆไปทำเมนูซี่โครงหมูบาร์บีคิวกันค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เอาซี่โครงหมูของเราค่ะ ไปต้มในน้ำเกลือค่ะ ประมาณ 40 นาทีนะคะ พอหมูของเราสุกแล้วก็เปื่อยดีแล้วนะคะ เราก็ตักหมูของเรามาหมักค่ะ ด้วยน้ำซอสนะคะ ส่วนผสมก็จะมีซอสมะเขือเทศค่ะ ซอสพริก น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม น้ำผึ้ง ผงกระเทียม และผงบาร์บีคิวค่ะ จากนั้นก็โคเรโคเรให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันแล้วเราก็เอาซี่โครงหมูของเราที่ต้มไว้เมื่อกี้นะคะ มาคลุกในน้ำซอสของเราค่ะ แล้วก็หมักต่ออีก 30 นาทีค่ะ เพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในซี่โครงหมูของเราค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มีตัวช่วยค่ะ นี่เลยค่ะ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วางกระดาษไขลงไปรองก่อนนะคะเพื่อนๆ หม้อของเราก็จะไม่เปื้อนนะคะ เราก็วางซี่โครงหมูของเราค่ะ ทาน้ำซอสลงบนซี่โครงหมูของเราอีกรอบค่ะ ให้ชุ่มๆไปเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้อุณหภูมิที่ 180 องศา เวลา 10 นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วนะคะ ก็เปิดออกมาค่ะ กลับด้านค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ทาด้วยน้ำซอสอีกรอบค่ะ จากนั้นเราจะใช้อุณหภูมิที่ 180 องศา เวลา 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ หอมมากๆเลยล่ะค่ะ น่าทานสุดๆไปเลย จัดใส่จานเลยค่ะ ซี่โครงหมูของเรายังฉ่ำๆอยู่เลยนะคะ มาทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะ กระดูกหลุดออกมาง่ายๆเลยละค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเมนูนี้ หรืออยากติดตามเมนูอื่นๆ เมนูต่อๆไปนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ